สิกขาบทวิภังค์ 271 คำว่าก็ใดคือผู้ใดผู้เช่นใดนี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่าที่ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าถูกราคะ ครอบงำแล้วคือมีความยินดีเพ่งเล็งมีจิตรักใคร่คำว่าแปรปรวนความว่าจิตกำหนัดแล้วชื่อว่าแปรปรวนบ้างจิตโกรธแล้วชื่อว่าแปรปรวนบ้าง จิตหลงแล้วชื่อว่าแปรปรวนบ้าง แต่จิตกำหนัดแล้วพระผู้มีพระภาคทรงประสงค์ว่าแปรปรวนในความหมายนี้ ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่นางเปรตไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวเมียหญิงมนุษย์นั้นโดยที่สุดกระทั่งเด็กหญิงซึ่งเกิดในวันนั้นหญิงโตกว่านี้ไม่ต้องกล่าวถึง คำว่ากับคือโดยความเป็นอันเดียวกัน คำว่าถูกต้องคือท่านกล่าวถึงความประพฤติล่วงเกิน ที่ชื่อว่ามือหมายเอาตั้งแต่ข้อศอกถึงปลายเล็บ ที่ชื่อว่าช้องผมได้แก่เส้นผมล้วนๆหรือแซมด้ายแซมดอกไม้แซมเงินแซมทองแซมแก้วมุกดาหรือแซมแก้วมณี ที่ชื่อว่าอวัยวะคือยกเว้นมือและช้องผมนอกนั้นชื่อว่าอวัยวะ